สวัสดีครับ มาพบกับรายการส่องทิศฮวงจุ้ยโดยอาจารย์อิน เดี๋ยววันนี้เราจะมาพบกับวิชา หกสิบ มังกรใน อี พี นี้นะ ดูว่าความหมายของวิชา หกสิบ มังกรมีอะไรบ้าง วิธีการวัดก็ ก็ใช้กล้องเข็มทิศนะฮะง่ายที่สุด กล้องเข็มทิศนี่ก็เป็น เป็นเครื่องมือ ที่มี มีเลขเลขขององศาอยู่ในกล้อง เวลาเรายืนวัดเนี่ยเราก็ยืนวัดจากหน้าบ้านเนี่ยส่องเข้าไปมีคำพยากรณ์ทั้งหมดเลยนะหกสิบตัวเนี่ย มันเป็นการสมมุติในวิชาเขาเรียกหลักจับเล้งหกสิบมังกร มังกรมีมังกรดียี่สิบตัวมังกรเลวยี่สิบตัวและมังกรกลางๆยี่สิบตัว มีคำพยากรณ์หมดเลย มังกรเนี่ยมีทั้งหมดหกสิบตัวถ้าได้พลังที่ดีเนี่ยจะทำการค้าเจริญรุ่งเรืองถ้าได้พลังที่ไม่ดีเนี่ยจะล้มเหลวนะเป็นไปตามคำพยากรณ์ในมังกรนั่นเลย น่าศึกษามากมังกรตัวอย่างเช่นมังกรกาจื้อนะฮะครองพื้นที่ตั้งแต่ สามร้อยสามสิบเจ็ดจุดหก ถึง สามร้อยสี่สิบสามจุดห้า เนี่ย เป็นมังกรที่ที่ทำให้ ให้พิการแล้วก็เป็นใบ้นะพิกลพิการทั้งบ้านนะถ้าได้มังกรตัวนี้มีปัญหาหมดเลยโดยเฉพาะหลอดเสียงการพูด ระบบหูตึงหรือว่ามีปัญหาเรื่องการเดินพวกนี้เป็นหมด ถ้าได้เนี่ยถือว่าเป็นกรรมเลยนะเป็นคนที่มีชะตากรรมอย่างไรจะได้จะได้มังกรอย่างนั้นตัวที่สามเนี่ยอย่างมังกรโบจื้ออย่างเงี้ยเป็นมังกรที่ ที่ครองพื้นที่ตั้งแต่ สามร้อยสี่สิบเก้าจุดหก ถึง สามร้อยสามสิบห้าจุดสาม เนี่ยคือทำให้ลูกหลานเกเรแล้วก็ เป็นนักเลงยาเสพติดเสพสิ่งเลวร้ายเลยอยู่ในในอบายมุขเลยอันนี้ผมเคยวัดมาแล้วครับ พอวัดปั๊บเนี่ยพอบอกเขาเนี่ยร้องไห้เลยเพราะว่า มัน ลูกหลานเขาติดยาแล้วก็สามีเขาเล่นการพนันหมดตัวเลย คือเป็นไปตามนั้นจริงๆ ส่วนมังกรแกจื้ออย่างเงี้ยมังกรตัวที่สี่เนี่ยเป็นมังกรที่ที่มีพลังมากเป็นเป็นองศาของสำนักพระราชวังจีนเลยนะ ในในปักกิ่งเลย มังกรตัวต่อไปเนี่ยมังกรอีกทิวเนี่ยกับมังกรตัวที่ตัวที่หกเนี่ยกับมังกรตัวที่สิบเนี่ยมังกรกุยทิวเนี่ยนะมังกรอีกทิวครองพื้นที่ตั้งแต่ เจ็ดจุดหก ถึง สิบสามจุดห้า องศานะฮะนะฮะมังกรกุยทิวเนี่ยครองพื้นที่ตั้งแต่ สามสิบเอ็ดจุดหก ถึง สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเนี่ยเป็นมังกรที่ทำให้โดดเดี่ยวเดียวดายเป็นไม้ครองตนเป็นโสดไร้คู่ มีคู่ก็เลิกหรือบางทีก็ไม่ได้แต่งงานแล้วอยู่โดดเดี่ยว ผู้ที่ได้พลังองศามังกรเนี่ยบ้านเรือนไปพิงองศามังกรเนี่ยส่วนใหญ่สมาชิกในบ้านโดดเดี่ยวหมด อันนี้จากการเก็บข้อมูลนะฮะแล้วก็ดูตามตามวิชาที่เราใช้ เห็นอย่างนี้มาตลอดเลยเยอะมาก โดยโดยส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น ส่วนมังกรตัวที่ทำให้เป็นมหาเศรษฐีเนี่ยตัวที่ ยี่สิบเก้า มังกรอิกจีเนี่ยเป็นมังกรที่ทำให้เป็นมหาเศรษฐี ครองครองพื้นที่เนี่ยตั้งแต่ร้อย ร้อยสี่สิบห้านะฮะถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนะองศาเนี่ยเป็นมังกรที่ถ้าใครได้องศาเนี่ยจะร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐี ส่วนมังกรตัวที่ที่ห้าสิบเจ็ดเนี่ยมังกรเต็งไหเนี่ยอันนี้เป็นมังกรที่วิเศษมากครับครองพื้นที่ตั้งแต่ สามร้อยสิบสามจุดหก ถึง สามร้อยสิบเก้าจุดห้า องศาเนี่ยด้วยความเคารพนะฮะเป็น เป็นมังกรที่ ที่ทำให้เกิดมหาอมาตย์ที่ครองทั้งฝ่ายทหารและพลเรือน ในวิชา หกสิบ มังกรเนี่ย มันจะเริ่มตั้งแต่การสร้างบ้านเลยสร้างสร้าง ขึงเอ็นวางองศาของบ้านให้ได้องศา แต่ถ้าเกิดเราทำไปแล้วแล้วได้มังกรที่ไม่ดีเนี่ยมันมีวิธีการแก้ไขเนี่ย ก็คือในการบิดองศาของประตูแทน ในฮ่องกงหรือไต้หวันเนี่ยจะใช้วิธีการบิดฉากด้านหลังของบ้าน ให้ให้ให้เฉียงตามพลังของมังกร เพราะเขาไม่สามารถไปแก้ประตูได้เนื่องจากว่าเป็นทั้งคอนโดเป็นทั้งอพาร์ตเมนต์ มันมีเรื่องของประตูแล้วก็ตัวตึกเนี่ยเป็นตัวบังคับ ก็จะใช้วิธีในการบิด ด้านหลังของ ฉากทำฉากด้านหลังแล้วบิดองศาแทน แล้วก็เวลาที่เราไปเลือกที่เนี่ยเวลาเราจะซื้อที่เนี่ยเราก็ไปดูที่ องศาในการวัดเนี่ยวัดจากเข็มทิศเราก็จะดูว่าเราจะได้มังกรตัวนี้หรือว่าสร้างบ้านบิดนิดหน่อยจะได้พลังมังกรตัวนี้สร้างอย่างไรจะได้พลังมังกรที่ดีหลีกเลี่ยงมังกรพลังมังกรที่เสีย ก็สามารถวัดได้แล้วก็ควบคุมได้ ถ้าชอบฝากกดติดตาม รายการส่องทิศฮวงจุ้ยโดยอาจารย์อินแล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ